คนที่เข้าห้างห้างหนึ่งเนี่ยจุได้เป็นหลักหมื่นหรือหลายหลายหมื่นนะครับท่าน ถ้ามีคนหนึ่งคนสมมุตินะมีคนหนึ่งคนติดเชื้ออยู่ในห้างสรรพสินค้านั้น เราจะต้องเอาคนทั้งหมื่นคนมาตรวจเนี่ยมันก็กระไรอยู่นะครับ ถ้าเราแทร็กได้กลับคืนไปสืบสวนโรคเข้าไปได้ว่าคนหนึ่งคนที่ติดเชื้อเนี่ยเดินเข้าไปตรงไหน เช่นเขาไปแค่ร้านค้าที่ซื้อของกลับไปทานอาหาร ซึ่งคนที่เช็คอินตอนแรกเนี่ย10,000 คนไม่ต้องตรวจทั้งหมดแล้วครับ เหลือเฉพาะแค่คนที่ เข้าไปสัมผัสใกล้ชิดอยู่ตรงนั้น อาจจะเป็นจำนวนหลักสิบหรือหลักร้อยเท่านั้นเองที่จะเอาเข้ามาตรวจ ไม่จำเป็นต้องตรวจทั้งหมดเป็นหมื่นคน นี่คือความสำคัญของการเช็คอินเช็คเอาท์ย่อยๆเข้าไปนะครับ นั่นคือสิ่งที่เราตั้งใจระบบตั้งใจออกแบบขึ้นมาให้ทุกคนได้ประโยชน์ ต้องขอให้ทุกท่านได้ร่วมมือกันครับ